Land and House เนี่ยก็เป็นตัวที่ดูน่าสนใจแต่ว่าสิ่งกว่าที่ตลาดจะมาให้น้ำหนักกับเขามากๆเนี่ยเราคิดว่าไตรมาสสอง น่าจะเป็นช่วงที่ที่เขาจะกลับมาเฉิดฉาย Origin เนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่เดินตาม Land and House อยู่ แล้วก็กำลังที่จะเดินก้าวไปมากกว่า Land and House นะครับ
อืม
คิว หนึ่ง นี้มีโอกาสสูงนะครับในมุมมองของเราว่าเขาน่าจะทำ new record high ในเชิงของ Pre-sale คงจะเกินหมื่นล้านเต็มๆ
ครับ นะครับ ใช้เกณฑ์ไหนบ้างในการเลือกหุ้นเด่นในกลุ่มนี้มาฝากเราวันนี้ครับคุณโจ้ครับ
ก็ ครับก็คือหนึ่งก็คือต้องเก่งในแนวราบ นะครับสองก็คือ balance sheet strong เพราะว่ามันมี uncertainty เกิดขึ้นถ้าเกิดอะไรขึ้นพวกนี้ก็จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่า survive ได้นะครับแล้วก็เรื่องที่สามก็คือการเติบโตในปีนี้นะครับก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นเกณฑ์หลักๆที่ที่เราเลือกหุ้นสำหรับการเป็น top pick ในปัจจุบันนี้ครับ
ครับ หนึ่ง เก่งแนวราบ สอง งบการเงินต้องแข็งแรงต้อง strong และ สาม ต้องคาดว่าจะมีการเติบโตที่ดีในปีนี้นะครับ นี่คือ สาม เกณฑ์ที่ใช้ในการเลือกหุ้น top pick ในกลุ่มนี้นะครับ ไปกันที่อันดับ สาม ครับคุณโจ้ อันดับ สาม เป็นใครครับคุณโจ้ครับ
ครับเป็น Land and House นะครับเรายังคงชอบ Land and House อยู่ จากในเรื่องของบ้านแนวราบเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับยอดขายเนี่ยโอ้ดีตลอดแล้วก็ณปัจจุบันก็ยัง on track ที่จะไปถึงเป้าหมายของเขานะครับ balance sheet ก็ก็ strong นะครับ ในแง่ของการปันผลก็คือจ่ายได้ถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มี investment ดีๆเยอะนะครับแล้วอัตราการเติบโตในปีนี้ก็ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจากฐานที่ต่ำในปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ในเรื่องของ recurring income เนี่ยจะเป็นตัวช่วยนะครับ คิว สี่ เมื่อกี้เราอาจจะไม่ได้มีเวลาคุย คิว สี่ เนี่ยโรงแรมขาดทุนน้อยลงเยอะ นะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์เราแล้วก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เขากำไรดีกว่าที่เราคาดไว้เพราะเนี่ย
ครับ
Land and House เนี่ยก็เป็นตัวที่ดูน่าสนใจแต่ว่า สิ่งกว่าที่ตลาดจะมาให้น้ำหนักกับเขามากๆเนี่ยเราคิดว่าไตรมาสสอง น่าจะเป็นช่วงที่ที่เขาจะกลับมาเฉิดฉาย มากกว่าปัจจุบันนี้ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ดูดีขึ้นแล้วเพราะว่าไตรมาสสองเนี่ยมันจะมีนอกเหนือจากบ้านที่ที่เปิดตัวขายดีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็จะมีเรื่องการขาย
อืม
asset ในอเมริกานะครับที่ ดูเหมือนว่ามีโอกาสที่จะจบใน คิว สอง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม upside to current forecast ของเราแล้วก็ตลาดได้ครับ
ครับ คาดการณ์ปันผลปีนี้ของ แอล เอช Land and House สักเท่าไหร่ครับ ปีนี้ครับคุณโจ้
เอ่ออยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในยามนี้ก็ ถือว่าสวยไม่สวยครับคุณโจ้ครับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ก็ถือว่าน่าน่าดึงดูดใจมากครับ
ครับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์ปันผลปีนี้ของ Land and House จุดเด่นเดิมๆยังคงมีอยู่ใช่ไหมในการกระจายความเสี่ยงไปในสินทรัพย์อสังหาหลายประเทศหลายประเทศ มีทั้งรายได้จากการขายแล้วก็ recurring income นี่คือจุดเด่นที่สุดของ Land and House หรือเปล่าครับคุณโจ้
ใช่ครับ อันนี้คือ portfolio ที่เขาวางไว้ดีแล้ว แต่ว่าที่มันดีกว่านั้นคือว่าในแต่ละ business unit ก็มีพัฒนาการ
ครับ
ที่ดีต่อเนื่องนะครับเอ่อพวกโรงแรม พวกออฟฟิศ พวก retail เขาก็สร้างเพิ่ม เพื่อที่จะขายเข้า REIT ก็เป็นการสร้างกำไรอีกทางหนึ่ง
อืม
ปีนี้เดี๋ยวถ้าถ้าสงครามรัสเซียยูเครนไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเรามากจนเกินไปไตรมาสสามก็อาจจะมีในเรื่องของการเปิด Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่พระรามสามที่ติดแม่น้ำที่เรารอกันอยู่นะครับ
อืม ครับ
ก็จะเป็นตัวการเติม portfolio เข้ามานะครับธุรกิจอื่นๆนะครับโฮมโปรทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าว่า strong ขนาดไหน
ครับ
impact ที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วก็เป็นคล้ายๆกับไม่สามารถควบคุมได้นะครับ Land and House Bank ปีที่แล้วก็มีการตั้งสำรองมากกว่าที่หลายๆคนคาดจากผู้ถือหุ้นไต้หวันในเรื่องของการทำให้ตัวเองเนี่ยเบาตัวในเรื่องของหนี้ภาระหนี้หนี้เสียหนี้เสียนะครับจากเรื่องโควิดปีนี้เองเนี่ย
ครับ
growth เยอะแน่ๆจากปีที่แล้วขาดทุนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในภาพรวมๆแล้วนอกจากกระจายแล้วเนี่ยในแต่ละตัวของเขาเนี่ยก็ยังมีพัฒนาการต่อเนื่องครับ
อืม หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อนะครับ ราคาเป้าหมายพื้นฐานปลายปีนี้ให้ Land and House ไว้เท่าไหร่ครับคุณโจ้
สิบบาทสี่สิบสตางค์ครับ
สิบ บาท สี่สิบ สตางค์นะครับ นี่คือ top pick อันดับสามนะครับ ขยับมาถึงคุณโจ้เลือกได้ยัง รองแชมป์อ่ะ รองแชมป์อ่ะ
ครับได้แล้วครับเอาเลยครับมา
รองแชมป์เป็นใครครับคุณโจ้ครับ
ครับรองแชมป์ตอนนี้เป็น Origin Property นะครับจริงๆ Origin เนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่เดินตาม Land House อยู่แล้วก็กำลังที่จะเดินก้าวไปมากกว่า Land and House นะครับเขาทำเขาดูตัวเองว่าตัวเองเป็น
อืม
Holding Company แล้วนะครับก็
อืม
มาคล้ายๆกับว่าตัวเองเป็น Holding แล้วก็มีบริษัทลูกเยอะแยะแล้วก็เอาบริษัทลูกเนี่ย
ครับ
spin off จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ทุกๆปีไปอ่ะก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองขณะที่ตัวแม่เองเนี่ยก็ทำในเรื่องของตัวคอนโดซึ่งก็จะมีการ
อา ครับ
introduce คอนโดคอนเซ็ปต์ใหม่ๆนะครับที่สามารถสร้างยอดขายได้ดีซึ่งถือว่าเขาเป็นคนที่โดดเด่นมากในเรื่องของการขายคอนโดแล้วก็การทำคอนเซ็ปต์ใหม่ๆของคอนโดพวก investment property pet เอ่อ lover หรือว่าเป็น wellness condo อะไรเงี้ยเขาก็เป็นหนึ่งในเจ้าที่มาก่อนแล้วก็ทำได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นดูทุกอย่างนี่ดูค่อนข้างพร้อมหมดนะครับการทำ เจ วี ก็เป็นจุดเด่นหนึ่งของเขานะครับซึ่งมันเป็นการลดภาระทางการเงินแล้วก็สามารถ enhance ในเรื่องของ return ให้ได้ซึ่ง ภายในเดือนนี้ก็บริษัทลูกของเขาบริทาเนียเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการ ทำ เจ วี แนวราบได้เพิ่มเติมนะครับก็จะทำให้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวบริษัทลูกนอกจากนี้ยังมี เจ วี เต็มไปหมดเลยทั้งเป็น เจ วี Landlord ก็คือคุณยุทธนามีที่ดิน นะครับแต่ว่าอยากสร้างคอนโด ไม่อยาก create แบรนด์ตัวเองก็ไปคุยกับ Origin ว่าเฮ้ยเรามีตรงนี้เรามาร่วมกันทำไหมเขาก็เทคไปนะครับ Warehouse เขาก็ทำ ก็มีทั้ง Warehouse ที่ build ขึ้นมาเอง เจ วี กับ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับหรือว่าไปหาคนที่ทำ Warehouse ในปัจจุบันนี้ที่ที่เป็น Landlord ธรรมดาอยากจะเข้าไปในส่วนที่มีมาตรฐานเขาก็ไปช่วยในเรื่องของการสร้าง เจ วี แล้วก็ enhance กันไปก็คือเป็น win-win situation เพราะเนี่ยมันก็คือเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจประเภทใหม่ นะครับแล้วก็ได้ยินว่าเขาจะไปดูใน Metaverse ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต ทางนักลงทุนและคุณยุทธนานะครับว่าทางกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีอะไรที่มีความก้าวหน้านะครับในเรื่องของอะไรที่เป็นนวัตกรรมสมัยใหม่เพิ่มเติมเข้าไปได้เพราะเนี่ยก็ดูค่อนข้างที่จะดีสำหรับในส่วนของตัว
ครับ ครับ
Origin เราก็เราก็ชอบมามา นานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ performance ก็ไม่ได้แย่นะครับ return ในแง่ของ capital gain รวมถึง dividend เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วมันมีการเพิ่ม value เสมอไงเพราะฉะนั้นถ้า ภาพตลาดไม่ได้มีอะไรที่ collapse นะครับเศรษฐกิจเดินได้เราก็มั่นใจว่าการที่เราเอาเงินไปใส่อยู่ในบริษัทนี้เขาจะทำ กรรมวิธีต่างๆเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับหุ้นที่เราเข้าไปถือในบริษัทเขาครับ
ครับ คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ของทาง Origin Property นะครับ เอาไว้สักเท่าไหร่ครับ คุณโจครับ
ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ณ ยามนี้ก็หอมหวนพอควรนะครับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ของ Origin Property นะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยเลือก Origin Property เป็นรองแชมป์ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ แนะนำซื้อนะครับคุณโจ้ ราคาเป้าหมายพื้นฐานปลายปีให้ Origin Property ไว้เท่าไหร่ครับ
สิบสามบาทสี่สิบครับ
สิบสามบาท สี่สิบ สตางค์นะครับ เป็นเป้าพื้นฐานปลายปีสำหรับแหนรองแชมป์อย่าง
ใช่ครับ
Origin Property นะครับ นะเอาละครับ ต้องขยับมาถึงแชมป์กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในมุมมองจากทางหลักทรัพย์กสิกรไทย พูดง่ายๆคือน่าซื้อที่สุดในกลุ่มอสังหาตกลงเป็นใครครับ
อืม
คุณโจ้ครับ
ครับก็ตอนนี้เอ่อ top pick เป็น เอ พี Thailand นะครับ เอ่อ เอ พี Thailand เนี่ย ทำธุรกิจหลักๆก็คืออันเดียวแหละก็คือเป็น housing นะครับส่วน education business ของเขาเนี่ยเอ่อยังไม่ได้ contribute อะไรเยอะแต่ก็จะเป็น long term เอ่อในเรื่องของ value creator เอ่อ แบบหนึ่งนะครับเอ่อแต่ภายในของเขาเนี่ยก็มีเกี่ยวกับเรื่องการทำ
ครับ
tech การทำสตาร์ทอัพภายในการหาเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมาความรู้ใหม่ๆเอ่อเพื่อที่จะมา
อืม ครับ
enhance ในส่วนของเอ่อ business หลักของเขาคือเป็นสร้างสร้างความ เขาเรียกอะไรทำยังไงให้สินค้าตัวเองขายได้ดีอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่าโดยใช้กรรมวิธีต่างๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นผู้นำในแง่ของนวัตกรรม ในแง่ของ tech นะครับในแง่ของ virtual tour ในแง่ของอะไรก็ตามที่ทำให้บ้านขายดี ซึ่ง ปีที่แล้วก็ก็ทำยอดขายและกำไรได้ได้เป็น new high จากเดิมทีเดียวเนี่ยทุกคนคิดว่าสมมตินะผมยกตัวอย่างต้นปีมองกำไร สามพันเจ็ดร้อย ปลายปีจบที่
อืม
สี่พันห้าร้อย คือมันเกินกว่าเป้าเยอะมากเป็นเพราะว่า
ครับ
top line ของเขามาก็คือการขายบ้านแนวราบเนี่ยดูเหมือนว่า investor ในปัจจุบันนี้เนี่ยจะไม่กังวลละ ว่าถ้า เอ พี เปิดจะขายไม่ได้เพราะว่า so far ที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วสองปีที่แล้วด้วยซ้ำไปมีโควิดจนมาถึงปีนี้เขาใช้นวัตกรรมการปรับตัวแล้วก็การ business วาง business unit การจัด structure ของบริษัทเนี่ยให้เปิดโครงการใหม่และสามารถทำยอดขายได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ณเปิดตัวโครงการแล้วก็สามารถปิดโครงการได้ภายในเวลาสองปีซึ่ง ถือว่าน่าทึ่งมากนะครับแล้วก็หลายๆบริษัทก็พยายามที่จะ พยายามที่จะเดินมาใน methodology แบบนี้นะครับใน quarter ที่หนึ่งเองเนี่ยแค่ประมาณสักเดือนครึ่งเนี่ยก็ทำยอดขายได้ เจ็ดพัน ล้าน
อื้อฮือ
คือ เจ็ดพันล้านนี่คือแบบบางบริษัททำทั้งปียังไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือเดือนครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย คิว หนึ่ง นี้ มีโอกาสสูงนะครับในมุมมองของเราว่าเขาน่าจะทำ new record high ในเชิงของ pre-sale คงจะเกินหมื่นล้านเต็มๆ
ครับ
นะครับเป็นเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนของ
อืม
เอ พี เอง short term ดูมี key driver ในส่วนของตรงนี้แล้วก็ งบ การเงินนะครับแม้ว่าโอเคละมันอาจจะไม่ได้ เติบโตหวือหวาอะไรนะครับในมุมของ year on year แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยมัน stable high นะครับยืนอยู่แบบนี้แล้วก็ครึ่งหลังมีของรอโอนเยอะเนี่ยก็น่าจะทำให้ปีนี้เนี่ยเขาน่าจะทำ new record high ได้เพราะมันเป็น pure play housing developer ที่ที่มีความ
ครับ
strong อยู่มากสมมติกำไรปีหนึ่ง ห้าพัน ล้านอย่างเงี้ย คือกำไร ห้าพัน ล้านบน ฐาน equity base ของเขาเนี่ยอยู่ระดับประมาณสัก สามหมื่น เนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้วถ้าเรากลับไปดูเนี่ยก่อนหน้านี้สักแค่ห้าปีเนี่ยมันอยู่แค่ สองหมื่น สองหมื่น ขึ้นมาสามหมื่น
อืม
ล้านเนี่ยในช่วงเวลาห้าปีนี่คือขึ้นมาเท่าตัวนี่คือมันมาจากบ้านเพียวๆเพราะฉะนั้นเนี่ย กึ่งๆว่า เอ พี ทำทุกอย่างมาตอนนี้เหมือนเขาจะเป็น คล้ายๆกินรวบแบบคล้ายๆนะแต่ว่าก็คงไม่ใช่หรอกเพราะว่าคนอื่นเขาก็ดีเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของ segment ที่เขาไปเปิด
อืม
นะครับวิธีการทำโครงการปรับ product เนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่าตลาดจะไม่เดาละ ว่าเขาจะขายไม่ดี
อืม
นะครับแต่ว่าจะเดาตรงที่ว่าจะไม่ให้เดาสิเขาเรียกว่าจะมา
ครับ
concern แทนว่าเขาซื้อที่ดินทันการขายหรือเปล่า มันจะโตต่อไปจากการซื้อเนี่ยเพราะมันก็คือเป็นเป็น
ครับ
happy problem สำหรับในส่วนของ เอ พี ซึ่ง นอกเหนือจากตัวเอ่อ investor ที่ที่ชื่นชมเขาก็อาจจะมี developer ด้วยกันเท่าที่ ผมมีโอกาสได้พูดคุยเนี่ยก็ชม ทาง เอพีว่าเขาเนี่ยสามารถทำหลายๆอย่างได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะเนี่ยในมุมของของแง่ตรงนี้เราก็คิดว่า
ครับ ครับ
เอ พี ก็เป็นตัวที่มี short term catalyst ที่ดีในเรื่องของ pre-sale quarter หนึ่งนะครับแล้วเขาก็มี line up ของการเปิดตัวโครงการคอนโดเพิ่มมากขึ้นละในปีนี้ตัวแรกที่ที่แถวแถวอรุณอมรินทร์คิดว่าน่าจะขายดี
ครับ
นะครับตัวที่สองที่รัชโยธินก็คิดว่าจะขายดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะเนี่ย
อือ ๆ ๆ
ระยะหกเดือนแรกตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นโมเมนตัมในเชิงบวกนะครับก็เลยเลือกเขาเป็น top pick ในปัจจุบันครับ
ครับ คุณโจ้ครับ หลักๆแล้วเนี่ย ปีนี้ เอ พี Thailand Top Pick ในกลุ่มอสังหาจากหลักทรัพย์กสิกรไทยที่ที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ย เน้นแนวราบหรือเน้นแนวสูงมากกว่ากันครับเนี่ย ปีเนี้ย
ครับก็ ชัดเจนนะครับว่ายังเป็นตัวแนวราบนะครับที่เป็นตัวหลัก
อืม
ที่เขาจะมาทำการตลาดกันในปีนี้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เขาก็จะมาเปิดคอนโดเพิ่มมากขึ้น
ครับ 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 คุณโจ้ครับ เอ พี Thailand ไม่เด่นเรื่อง Dividend Yield ใช่ไหมครับคุณโจ้
ใช่ครับเอ่อไม่ได้เด่นแต่ก็ไม่ได้ด้อยนะครับจริงๆถ้าเกิดเราดู
นี่
ในส่วนของปีนี้เนี่ยที่ที่เราประเมินไว้เนี่ยเอ่ออยู่ระดับประมาณสัก
ครับ
ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อถ้าเทียบกับทั้ง
อืม
sector ใน sector มันอยู่ประมาณสัก หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะดูต่ำกว่านิดนึงในเชิง
ครับ
dividend แต่ว่าเอ่อเขา reserve เงินไว้เพื่อไปซื้อที่ดินนะครับแล้วก็พัฒนาโครงการแล้วก็เติบโตต่อเนื่องเพราะพอกำไรกระโดดขึ้นไปเนี่ย ไอ้ dividend ที่เขาจ่าย
ครับ
payout เท่าเดิมมันก็จะทำให้ amount มันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าไอ้ที่
โอเค
dividend yield ตรงเนี้ย
ครับ
มันดูน้อยคุณยุทธนากลับไปดูราคาหุ้น เอ พี ก่อน นะครับว่ามันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ถ้าเกิดเราไปคุยว่าแบบเฮ้ยตอนที่ห้าบาทที่เราคุยกันปีก่อนนะฮะห้าหกบาทเนี่ยตอนนี้ก็ยิวก็
ครับ อาๆ ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ราคาหุ้นก็ขึ้นมาเท่าตัวนะครับ
อา ครับ
ก็ได้ยิว ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่ามันก็โตขึ้นไปล้อไปกันกับ performance ของเขาแหละครับ
ครับ อ่า นี่คือ top pick ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในมุมมองของหลักทรัพย์กสิกรไทยก็คือ เอ พี Thailand ครับ คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อแล้วให้ราคาเป้าหมายพื้นฐานปลายปีของ เอ พี Thailand ไว้เท่าไหร่ครับคุณโจ้
สิบสองบาทครับคุณยุทธนาครับ
สิบสอง บาทนะครับ นี่คือแชมป์ของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ สำหรับท่านที่มองวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะครับ นี่คือสิ่งที่มีมาให้เลือกในช่วงนี้ครับ สัมมนาออนไลน์คอร์สปิด หลักสูตรที่สองของปีนี้ครับ ตลาดแพนิคและเงินเฟ้อพุ่งรับมืออย่างไร โดยคุณกิตพลไพไพศาลกิจนะครับ วันเสาร์ ยี่สิบหก มีนาคม เก้านาฬิกาถึงเที่ยง และตามด้วย คิว แอนด์ เอ สดอีก สอง รอบนะครับ สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางเดิมนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สมัครหลักสูตรนี้รับหนังสือเล่มนี้ How to Trade in Stock มอบให้ด้วยแถมยังได้ราคาพิเศษในช่วง Early Bird นะครับ